Neta ล้มละลาย แบรนด์รถ EV ดาวรุ่งพังพินาศในชั่วข้ามคืน แล้วคนไทยที่ใช้ Neta จะรอดหรือร่วง สวัสดีครับ ชาว Top TV ยินดีต้อนรับสู่รายการที่จะพาคุณเจาะลึกข่าวร้อนฉ่าที่สุดในวงการรถยนต์ไฟฟ้า วันนี้เราจะพูดถึงวิกฤตครั้งใหญ่ของ Neta แบรนด์ EV จากจีน ที่เคยมาแรงแต่ตอนนี้บริษัทแม่ยื่นล้มละลายแล้ว อะไรคือสาเหตุ แล้วคนไทยจะเดือดร้อนแค่ไหน มาลุยกันเลย ส่วนที่ 1 Neta ล้มละลาย เกิดอะไรในจีน ช็อกวงการ วันที่ 19 มิถุนายน 2025 ศาลจีนสั่งให้เจ้อเจียงโหซั่น New Energy Automobile บริษัทแม่ของ Neta เข้าสู่กระบวนการล้มละลาย หลังเจ้าหนี้ช่างไฮ้ยูซิงแอดเวอร์ไทซิ่งยื่นฟ้อง เพราะ Neta ค้างหนี้ซัพพลายเออร์ 134 ราย รวมกว่า 2,000 ล้านหยวน หรือเกือบหมื่นล้านบาท โชว์รูมในเซี่ยงไฮ้ปิดตัวระนาว โรงงานในเจ้อเจียงหยุดผลิตตั้งแต่ปลายปี 2024 และยอดขายร่วงหนักถึง 98%ในมกราคม 2025 เมื่อเทียบกับปีก่อน เรียกว่าพังไม่เป็นท่า ทำไมถึงเจ๊ง Neta ขยายตัวเร็วเกินในยุคบูมรถ EV แต่เมื่อรัฐบาลจีนตัดเงินอุดหนุน และเจอคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่าง BYD กับ Tesla บี้หนัก Neta ก็ไปไม่รอด แหล่งอ้างอิง Reuters In China's Hosan Auto File for Bankruptcy as EV sales plummet 2025 CCTV News Hosan New Energy Automobile enters bankruptcy proceedings 2025 ส่วนที่ 2 ผลกระทบในไทย คนใช้ Neta เสี่ยงหรือไม่ แล้วในไทยล่ะ Neta Auto Thailand ออกมาแก้ข่าวทันควันว่า บริษัทแม่ไม่ได้ล้มทันทีแค่ปรับโครงสร้างหนี้ และยืนยันว่าธุรกิจในไทยยังไปต่อ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มีสัญญาณเตือนภัย ดีลเลอร์ในไทยเจอปัญหาค้างเงินอุดหนุนจากรัฐตามมาตรการ EV 3.0 และ 3.5 รวมกว่า 400 ล้านบาท Neta V2 ถูกเทขายในราคาแค่ 274,900 ถึง 299,900 บาท เพื่อเคลียร์สต็อก หลายคนหวั่นเรื่องอะไหล่และบริการหลังการขาย ถ้าบริษัทแม่ล้มจริงอาจกระทบหนัก ล่าสุดสคบเรียก Neta Thailand เข้าชี้แจงด่วนเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2025 เพื่อดูแลสิทธิผู้บริโภค และทนายเดชาจะแนะให้เจ้าของรถ Neta เตรียมใช้กฎหมายปกป้องตัวเอง แหล่งอ้างอิง ประชาชาติธุรกิจ Neta ประเทศไทยชี้แจงกรณีล้มละลาย 2025 กรุงเทคธุรกิจ สคบเรียก Neta ชี้แจงด่วนปมผลกระทบลูกค้า 2025 โพสต์ใน X โดย @dechathai 22 มิถุนายน 2025 ส่วนที่ 3 อนาคต Neta และคำเตือนจาก Top TV Neta จะรอดหรือร่วง ตอนนี้บริษัทกำลังหานักลงทุนทั้งในจีนและต่างประเทศ พร้อมปรับโครงสร้างเพื่อรักษาตลาดในไทยและอาเซียน แต่สถานการณ์ยังมืดมน เพราะหนี้ท่วมและยอดขายไม่ฟื้น สำหรับคนไทยที่ใช้ Neta หรือคิดจะซื้อฟังทางนี้ครับ ติดตามข่าวจาก Neta Thailand ผ่านเว็บหรือโซเชียลมีเดียอย่างใกล้ชิด ตรวจสัญญาซื้อรถและการรับประกัน เตรียมใช้สิทธิทางกฎหมายถ้ามีปัญหา อะไหล่และบริการร้องเรียนได้ที่สคบสายด่วน 166 ใครอยากซื้อ Neta ตอนนี้รอสถานการณ์ชัดเจนก่อนดีกว่าครับ แหล่งอ้างอิง The Standard วิกฤต Neta อนาคตในไทยจะเป็นอย่างไร 2025